สวัสดีครับวันนี้เอาบุญมาฝากนะครับพี่ๆเพื่อนๆรับชมไปด้วยกันนะครับพิธีหล่อพระ ครับ วัดบางแพรกนะครับผม บางแพรกอำเภอ นนทบุรีนะครับพี่ๆเพื่อนๆ ครับสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านครับ วันนี้นิมิตหมายที่ดีนะครับวันนี้ได้มา ร่วมกิจกรรมงานหล่อพระนะครับที่ วัดบางแพรกนะครับ วัดบางแพรกอำเภอบางบัวทองนะครับพี่เพื่อน วันนี้นิมิตหมายที่ดีได้มาร่วมกิจกรรมงานหล่อพระวัดบางแพรกนะครับ ประมาณนี้นะครับชมไปด้วยกันอนุโมทนาสาธุไปร่วมกันนะครับ อันนี้ก็เป็นด้านทาง รู้สึกจะเป็นเจ้าอาวาสนะครับ เจ้าอาวาส ปีพาทวงใหญ่คณะหมูหวานดนตรีไทยนะครับพี่เพื่อนติดต่อตามนี้นะครับมีกิจการงานใดๆ
อภิโพธยามะ อ้าวสาธุอ้าวรวยไม่รวย รวยไม่รวย รวยไม่รวย อ้าวสาธุดังๆ
โอ
ขณะนี้ก็กำลัง เททองหล่อหลวงพ่อหินองค์เล็กนะ หน้าตัก9 นิ้ว
มี39 องค์เท่านั้นนะครับสำหรับหลวงพ่อหินขนาดหน้าตัก9 นิ้ว ท่านใดจะ รับเป็นเจ้าภาพก็ 10,000 บาท สำหรับหลวงพ่อหินขนาดหน้าตัก9 นิ้วนะครับ
สำหรับหลวงพ่อหินองค์ใหญ่นั้นนะโยม หลวงพ่อหินองค์ใหญ่นั้น ใครที่จะเป็นเจ้าภาพพระเนตร ข้างละ 15,000 บาท ซึ่ง เป็น พระเนตรที่ทำมาจากมุก อัญมณี ก็หาเจ้าภาพที่จะเป็นเจ้าภาพดวงพระเนตรขององค์หลวงพ่อหิน
เหี้ยร้อน เดี๋ยวกระดาษ
สาธุ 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 ไปด้วยกันนะครับพี่ๆเพื่อนๆ
ในส่วนของที่ บวงสรวงอยู่นะครับประกาศให้ทุกท่านได้ทราบเดี๋ยวยังไงจะประกาศให้ทราบอีกทีว่าลาหรือไม่ลายังไงนะครับ
ยังเทอยู่นะโยมนะ
คุณกาศิลานินผู้อภิรักษ์กรไทยเป็นเจ้าภาพดวงนี้หนึ่งข้าง 15,000 บาท
อ้าวสาธุ
สาธุ
อ้าวเหลืออีกข้างนึง
อีกข้างหนึ่งก็จะเป็นเจ้าภาพแจ้งได้นะครับ ทำจากมุกแท้และก็นิลแท้นะครับดวงเนตรหลวงพ่อ
ครับท้ายสุดสุดท้ายคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับพี่ๆเพื่อนๆร่วมอนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับสาธุสาธุไว้เจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย
ศิลาแดงจำลอง นะครับ